นำทีมโดยกรรมการทั้งสี่ท่านครับถ่ายรูปโดยผอสมพรชุมนีและน้องสายกวิศราศรีสวัสดิ์ คู่นี้ เป็นคู่ชิง ชนะเลิศรุ่นประชาชนขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคู่ชิงชนะเลิศครับรุ่นประชาชนทั่วไป หมู่สองครับดวลแข่งกับหมู่ที่ห้า เสื้อสีหมู่ห้าเสื้อสีมือเสื้อสีชมพูกางเกงสีชมพูครับมีรายชื่อดังนี้ครับเสียงปรบมือดังๆครับ หมายเลขสิบสี่ครับลิสกีสามธนเดชชัยวงศ์ หมายเลขห้าแชมป์ปิยะเขียวแก้วสุคนธรัตน์ หมายเลขสิบธนิตสุคนธรัตน์ หมายเลขสิบเอ็ดธเนศผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งสุภกรสุขการ หมายเลขสิบอติพลบัวลอย หมายเลขสี่สิบเจ็ดเจรนัยรัตนหมายเลขเก้าสรันเหลือเหล่ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดอัตพลคงไมลิก เจริญพรสิริกุล หมายเลขสิบแปดพนมสุวรรณชาตรีสุวรรณมณี หมายเลขสิบเก้าธนรนพุทธพงศ์ สรวุฒิพุทธแก้ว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 ก็พ่อเป็นเล็กเลย ธีรพงศ์พัฒน์เด็กสวัสดิ์ครับอาจารย์ อ่าครับ เมื่อวานแจกมาแล้วสี่ตัวครับ ที่มอบเสื้อให้กับผู้บรรยายบ้านหนึ่งตัวเลยครับอาจารย์มาโนชไม่ทันนะครับผลิตไม่ทันนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์มาโนชคุณพ่อของนักเตะ ทีมชาตินะครับตอนนี้ครับ คู่นี้ครับคู่บิ๊กแมตช์รุ่นเก้าคนครับม่วง รุ่นประชาชนทั่วไปนั้นใครครับจะได้ครองแชมป์ สังคมพัง แม้เด่นดังก็ยังดับกับแสงไป เยาวชนทั้งหลายให้ตระหนัก ยาเสพติดมันเป็นสิ่งที่โสมม เป็นพิษร้าย กาวติดเหล็กติดมาในศาสนาท่านสอนสั่ง ได้ชี้ทางที่ดีมีให้ไว้ รับเสื้อยอดเยี่ยมไปแล้วครับ วันนี้ จะรับเสื้อกี่ตัวหรือไม่ครับพุทธิพงศ์ติดสวัสดิ์ครับกองหลังของสรายุทธเดือเลนี่นี่ก็อีกคนครับ นะครับลูกนี้ลูกครับมาจาก สิงห์ปกครองครับเจ้าแชมป์ครับเป็นนักตะกร้อจังหวัดอีกคนครับ ภูริวิทย์คงชนะนะครับ ริสกีลาดุยครับ ครับสมัยที่ โมพีสตูลนั้นเป็นแชมป์ สลับแชมป์กับจังหวัดนครสวรรค์ครับอาจารย์สุทนนั้นก็ พุทธิพงศ์ครับสกัดยาวขึ้นไป ภูริวิทย์คงชนะ เจอกับอธิพลบัวลอย ผ่านวิชิตไปครับ หมายเลขสามครับ หมายเลขสามนี้ ก็คือธนเดชชัยวงศ์นะครับ วิชิตรัตนกับนพเก้าสองคนครับสุธีแก้วถาวร โอ้เกี่ยวยากจริงครับมาที่วิชิตวิชิตหลบไปที่อัตพลอัตพล ลูกนี้ซัด ครับเกี่ยวไม่ตรงกรอบครับ ที่ครับ หลายๆทีมก็ที่ต้องการตัวหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดคนนี้ครับ เจ้าตัวนั้น ไปที่หมายเลขสิบเอ็ดไม่ไม่ผ่านครับมาอยู่ที่ทางด้านกราบซ้ายแม่สกัดลูกนี้ วิชิตครับสองประกบหนึ่งครับ อัตพลไม่ผ่านทุกลูกแม่ไปที่ซ้ายเป็นประตูครับโอ้ลูกนี้ อภิพลบัวลอยหรือไม่ครับ ขึ้นนำครับ หรือไม่ ซัดลูกนั้นเสียบเสาแรกครับ เปิดยาวครับ เกือบเหมือนกันครับ ยิงแบบเลือกทางได้นะครับ ลูกคนนี้ครับ อีกครั้งหนึ่งไม่ทันครับ หมายเลขสี่หมายเลขสี่เจอกับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดอัตพล อัตพลเจอกับหมายเลขหลบผ่านสองไม่ผ่านครับหมายเลขสี่เกี่ยวไว้ได้ครับก็คืออัตพงศ์สุคนธรัตน์สุคนธรัตน์นะครับ ริสกี ริสกีเจอกับอัตพล ไปที่อัตพลไปที่นพเก้าแสงมณีครับไม่ใช่นพเก้าเซ็งเชียงยิ่งยิมวางขึ้นมา ไม่กระโดดไปถึงครับมาที่หมายเลขหกธเนศ ธเนศเจอกับหมายเลขสิบสี่ธเนศ เปิดสั้นๆครับไปที่วิวิทย์จะเจาะไม่ไม่ทะลุนะครับ ไม่ผ่านหมายเลขสิบสี่ครับเชนรงค์เจริญพรสิริกุล วุฒิพงศ์สุสวัสดิ์ครับ แหวกขึ้นกลับมาที่วิชิตรัตนพันธ์ วิชิตกลับมาที่วุฒิพงศ์ เปิดครับทะลุมาที่ วิชิตครับเป็นผู้ทุ่มครับผู้ทำประตูแรกครับหมู่สองทุ่งนนท์ บอลออกไปเองนะครับ วันนี้ระดับสปอระดับโปรโมเตอร์ค่ายรัตนพลก็มาเจอกับเป็น สกัดยาวไปทันทีครับนะครับ มาทุกวันนะครับท่านนายกให้กำลังใจนักกีฬาฟุตบอล ซัดเลยครับบอลครับไม่ลงลงเลยธนวัฒน์เล่นไปเป็นเข้าไปที่ไปที่กรรมการครับไปที่กรรมการ ไปเปลี่ยนตัวที่กรรมการ หมายเลขสิบเจ็ด อ่าหมายเลขสิบเจ็ดออกออกมาก่อนครับเตะมือก่อนอาจารย์อามัดวงมัดโท เปิดมาที่อธิพลบัวลอยหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเจอกับวิชิตแล้วไปที่วิชิต วิชิต จะผ่านหมายเลขสามออกครับหมายเลขสิบเจ็ดเข้า ทุ่มเข้าไปครับไปที่ เจ็ดสี่วางขึ้นไปครับ ลูกนี้ให้ผู้ระดับลงเล่นโดยหมายเลขสิบแปดตัวหลักคนสุดท้ายครับตัวสุดท้ายครับวุฒิพงศ์จึงสวัสดิ์ครับวาเสียวอีกลูกหนึ่งครับ ของ หมู่สอง มี คลิกระยะไม่เกินยี่สิบหลาครับ ลูกที่สองจนได้ครับลูกนี้เสียบเสียบการเข้าครับ
เออได้ได้เลยพี่
ไปที่เบอร์เก้า ไปที่พุตี กลับมาที่หมายเลขสี่ครับอัตพงศ์ อัตพงศ์เปิดทะลุมา ฐานนี้ไปที่ฐานนี้ ฐานนี้เลยบอลลั่นไปก่อนครับอิสกี อิสกีอีกหนึ่งลูกนี้ ลูกนี้เปิดมาให้ฐานนี้ครับอติพล อติพลวางยาว ลูกนี้เป็นลูกออกไปแล้วครับครับ อติพลทุบเข้าไปครับ ประตูนั้น รับไว้ได้นะครับ มีการชมการแข่งขันอีกท่านหนึ่งครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ไปที่เดสกีล่านุยเป็นของหมู่ที่ห้านะครับ ไปตามจังหวะการวิ่ง นักเตะโคครับอย่างอาจารย์อมัดวงมัดทองครับ เปิดยาวขึ้นมา ไม่ไหวไม่ไหวยังไง เกือบนะครับ ของของโอสมพลชูมณีครับกำลังถ่ายทอดสดนะครับบอลมาที่หมายเลขสิบเจ็ดเจอกับหมายเลขแปดผ่านหรือไม่ครับเจอกันครับที่ ครับสุเทพแก้วขาวครับ เป็นลูกฟรีคิกอีกครั้งครับของหมู่สองทุ่งนนท์นักเตะจากดินแดนบ้านทุ่งเจอกับนักเตะดินแดนบ้านทุ่งนะครับ ฟรีคิกอีกครั้งครับระยะไม่เกินยี่สิบสิบหลาเศษนี้ ขอบคุณกองเชียร์หมู่สามครับหมู่สามหมู่เก้าและหมู่เจ็ดนะครับที่มาให้กำลังผู้ใหญ่บ้านสุกิจนะครับขอบคุณมากครับ ผู้ใหญ่บ้านสุกิจนั้นไม่เปิดร้านนะครับวันนี้มาให้กำลัง มาที่เรื่องที่ ยาวขึ้นมาครับเทขันเนต ขันเนตโดนหมายเลขสิบสี่ นะครับ มาที่เรสกีครับเปลี่ยนไปทางด้านกลางขวาครับ รัตนพันธ์ครับ เป็นลูกฟรีคิกครับ ระยะไม่เกิน สิบเก้าล้านสิบแปดล้านครับ โดย ลูกนี้หวานขึ้นมา สวยจริงๆครับ อิสกีล่านี้หยอดลูกนี้ครับชนคานครับเปิดยาวขึ้นมาครับ จะทันหรือไม่ครับ อัตผลวางขึ้นมาครับอธิพลบัวลอย ที่นุปเก้า นุปเก้ามาที่สนิทครับ หมายเลขสกีครับเจนรงค์ครับ จังหวะสวนไปลูกนั้นนะครับ จะโดนศีรษะ ลงไปแล้วครับแพทย์ประจำทีมครับ ขึ้นมาครับ เลยเส้นกลางไปทางฝั่งของหมู่ห้า เดสกีเปิดยาวที่บรรณวัฒน์ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับเจ้าเพชรขี้หมูของหมู่ห้าครับหมายเลขสิบเจ็ดคนนี้ครับ บรรณวัฒน์ที่เจรนัยรัตนพันธ์ สามคนประกบสองคนครับชนะ ทีนี้ตอกลูกไปทางด้านขวาลูกมาเลยครับ ยังหาจังหวะทำประตูไม่ได้คืนไปที่ลิสกี ลิสกีเปิดมาที่นพเก้าแสงมณี นพเก้าหาจังหวะที่จะโยนยังยัง ยังไม่ได้ครับต้องใจสั้นๆหวานลูกนี้ติดบล็อกครับหมายเลขสี่เจ็ดยาว ทุ่มเข้าไปครับขอบคุณกองเชียร์ทั้งสองเก้าครับลูกนี้หลุดไปเข้าเท้าวิจิตรอธิพลครับสวนกลับเร็วครับ อธิพลบัวลอย อธิพลเปิดมาให้อัตพลคงมานิดผู้รักษาประตูออกมาซัดไว้ได้ครับ มาที่ ลูกนี้ยังจ่ายพลาดครับ สรายุทธใจสมันครับ นี่คือสีสันของกองเชียร์หมู่ห้าครับ ในขณะที่ด้านกัน อัดฉีดลูกห้าร้อย หมู่ห้าอัดฉีดลูกห้าร้อยนะครับถ้ายิงเข้า ซิสกี้ ลูกนี้มาที่ไป ใจ ยังอยู่แถวหน้าประตูหมายเลขสี่อย่างอัตพงศ์นะครับ สวนกลับมา ซิสกี้ตัดบอลไว้ได้ครับวางขึ้นมาอีกครั้งครับไม่ตรงกรอบนะครับ นักเตะประชาชนทั่วไปของอาจารย์มาโนดจะเป็นของใครครับเข้าซองครับ หมายเลขสิบสี่ ผ่านวิชิตครับไปที่นพเก้า โยดมาลูกนี้ไม่ผ่าน หมายเลขสิบสี่ชัยนรงค์ ไปที่วิชิตรัตนพันธ์ วิชิตจ่ายไปครับไม่ผ่านสกี สกี ของหมู่สองทุ่งนน วางยาว